สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างหาทำนะครับวันนี้ จะมา บอกในเรื่องของ รถมอเตอร์ไซค์กับหัวเทียนนะครับวันนี้มาในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ ก็ ปัญหาบ่อยๆของ ผู้ขับขี่นะครับก็จะมี ในส่วนของหัวเทียนกับ เบ้าหัวเทียนนะครับซึ่ง เบ้าหัวเทียนจะหลวมบ่อยนะครับจากการถอดเข้าถอดออกนะครับ อันนี้ก็เสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับเสร็จเมื่อสักครู่นี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ ไอ้นี่ออกไปก่อน อย่าเพิ่งยุ่งเลยไหมเนี่ย ไปทางนู้นก่อนนอนอยู่เฉย ตอนนี้มี ผู้รบกวนนะครับ สองท่านนะ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือก็ละเกะละกะอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการนะครับ แต่ส่วนมากแล้วช่างส่วนมากแล้วเขาจะไม่ทำการทำเหมือนวิธีผมนะครับก็ จะทำการต๊าปเกลียวอย่างเดียวนะครับแต่ว่า สำหรับผมแล้วก็ ขี้เกียจครับขี้เกียจไปต๊าปเกลียวครับก็ ลองดูครับลองดูวิธีนี้ครับก็ได้ผลนะเมื่อกี้เทสมอไซค์ไปแล้วรอบนึงครับก็โอเคครับ ก็ในส่วนของผมก็จะมีวิธีการง่ายๆครับก็ เดี๋ยวถอดให้ดูชิ้นส่วนกันแต่ก็ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าไม่มีปัญหาครับถอดได้ครับ ก็ต้องทำการถอด ก่อนนะ ก็เป็นตัวประกบ ขั้วหัวเทียนนะก็ให้มันแน่นนะก็ แน่นนิดนึงนะ ประกบขั้วหัวเทียนให้มันแน่นเฉยๆนะ ดันเข้าไปนะครับก็ได้ครับของเดิมก็เวลาใส่ หัวเทียนไปก็ จะมีลมออกก็เสียงดังฟุดฟุดฟุดนะ แต่ว่ามันก็ติดอยู่แต่ เขม่าหัวเทียนก็จะจับดำหมดเลย นี่ถอด หกเหลี่ยมออกก่อนนะ ใช้น็อตอะไรก็ได้น็อตเหลือใช้อันนี้เป็นน็อตที่ เหลือใช้ก็เลยเก็บมาใส่ ก็ใช้ด้วยกันได้นะ ก็หลักการง่ายๆครับ โดยวิธีการทำตัวประกบดันนะ เดี๋ยวเราคลายเบอร์17กันนะ อันนี้ก็เป็นตัวดันนะ ตัวดัน ก็จะเป็นตัว ดันให้หัวเทียนมันแน่น ง่ายๆก็มีเหล็กอีกตัวนึง ก็เป็นตัวรอง ถ้าไม่รองแล้วมันก็จะ ขยับนะครับหัวเทียนขั้วหัวเทียนตรงนี้จะ ขยับเนี่ย ก็จะขยับ น็อตค่อนข้างที่จะยาวหน่อยเดี๋ยว ถอดออกนิดถอดออกแป๊บนึง ออกแล้วอันนี้ก็เป็น เบอร์10นะถอดเบอร์10มีน็อตตรงไหนว่างใส่ไปเลยครับอันนี้ จะเป็นลักษณะนี้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะน็อตสำหรับดันนะ ก็ทำการเชื่อมหัวหน่อยให้ มันมีพื้นที่ในการดัน หมุนเข้าหมุนออกเพื่อการดันนะ ก็ฝากน็อตที่ตัวนี้แล้ว ก็จะเป็นในลักษณะนี้ สำหรับดันนะครับดันหัวเทียน ในตัวนี้ครับหัวเทียนมันก็จะหลวมบ่อยดึงออกมาได้เลยไหม อันนี้ก็ดึงออกมาได้แล้ว แล้วก็ทำการใส่ไปครับ ทางที่ดีก็ขัดหัวเทียนก่อนนะ ก็ใส่ไปแล้วก็ยึดน็อต ตรงนี้ ก็ลำบากหน่อยครับเดี๋ยว สักครู่นะครับเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะครับ ตอนนี้ ขั้วหัวเทียนจะหลวมบ่อย ล็อกยังไงก็ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวใส่เสร็จ จะทำการสตาร์ทให้ดูครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่นะครับพอดีมือถือโทรศัพท์ครับ โอเคนะครับเมื่อสักครู่นะครับได้ทำการ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวดันขั้วหัวเทียนนะ ได้ทำการ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลอง test เสียงให้ดู test เครื่องให้ดู โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ดีกว่าเดิมเยอะครับของเดิมจะมีเสียงลมมันออกครับลมออกแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ได้นะครับก็ได้ สำหรับใครนะครับที่ อยากทำวิธีนี้ก็ ทำตามได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากทำไม่มีเวลาทำก็ ส่งช่างซ่อมนะครับส่งช่างซ่อมอย่างเดียวแล้ว ก็โอเคนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับจากช่างหาทำนะครับ ถ้ามีคลิปดีๆมีอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ